สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ tdedbot อยู่กับบอทตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เราจะเพิ่มฟังก์ชันหน้าจอ เก้าหกศูนย์ มานะครับ จะเพิ่มตัวปุ่มปรับหน้าจออัตโนมัตินะครับ สมมติว่าเพื่อนเพื่อนแบบเนี่ยหน้าจอไม่ต้อง restart เนี่ยปกติมันต้อง restart ใช่ไหมกดตรงนี้เลยครับอ่ะปรับให้เลยใช่ไหมวิธีใช้ก็คือกดแล้วก็เลือกเลยนะครับ เก้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็กด start bot โอเค วิธีใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆอ่าแล้วก็การตั้งค่านะครับ อย่าลืมนะครับ การตั้งค่าหน้าจอต้องเป็น Scale Layout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในกรณีที่จะทำการบอทและกดหน้าจอ หนึ่งสองแปดศูนย์ ตรงเนี้ย เราต้องกดนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ขอบดำๆมันจะเกินมานะครับ เราต้องเอาเมาส์เนี่ยไปชี้ขอบขอบดำนะครับ แล้วคลิกอ่าแค่นี้นะครับ ขอบดำจะหายแล้วถึงจะบอทได้นะครับ วิธีบอทก็กดหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ แล้วก็สตาร์ทได้นะครับอ่าเวอร์ชันนี้จะเพิ่มความแม่นยำในการตกปลาขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ